มาแล้วค่ะทุกคนคลิปเฮ็ดเถียงนาน้อยของปุ๋ยค่ะสำหรับคนที่ถ่าอยู่เนาะค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ปุ๋ยบ่อยากให้พลาดเลยนะคะ อยากให้เบิ่งจนจบค่ะมื้อนี้ปุ๋ยจะมาเฮ็ดหน้าต่างนะคะ เสื่อลำแพนที่ปุ๋ยสั่งเนาะค่ะก็ได้มาฮอดแล้วเรียบร้อยนะคะ มาฮอดพร้อมกันกับผ้าม่านพร้อมจ้าคลิปนี้จะบ่มีการสปอยตอนที่เฮ็ดเสร็จแล้วให้ทุกคนได้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเพราะว่าปุ๋ยกว่าจะถ่ายเสร็จแล้วนะคะ ปุ๋ยใช้เวลาเฮ็ดจนฮอดพู้นค่ะเกือบสองทุ่มเลย ปุ๋ยอยากให้ทุกคนได้เบิ่งจนจบเนาะค่ะเบิ่งไปจนฮอดที่ปุ๋ยเฮ็ดหน้าต่างจนเสร็จนะคะแล้วก็ติดผ้าม่านเนาะค่ะปุ๋ยจะบอกว่ามันสวยมากๆเลยค่ะ หลายๆ คนที่ติดตามปุ๋ยอยู่ก็คงจะคิดฮอดเถียงนาน้อยหลังนี้เนาะค่ะปุ๋ยเองปุ๋ยก็คิดฮอดคือกันนะคะ หลังจากที่ไปกรุงเทพมาอาทิตย์กว่าๆเนาะค่ะเกือบสิบมื้อเลยนะคะ ทุกคนพอมาแล้วก็บ่ทันได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะค่ะมื้อนี้คิดว่าน่าจะได้ฤกษ์งามยามดีแล้วค่ะ ทุกคนพอมาฮอดก็จะมาเก็บทำความสะอาดก่อนเนาะค่ะมื้อก่อนนั้นปุ๋ยก็มาแล้วนะคะมื้อหนึ่งปุ๋ยก็กวาดไปละรอบหนึ่งค่ะ หลายมื้อก่อนนั้นนะคะ คุณยายบอกว่าพายุมาเนาะค่ะ ก็คือแบบว่าลมแฮงค่ะขนาดเลยนะคะ เถียงนาก็คือมีตั้งแต่ฝุ่นแล้วก็ใบไม้เนาะค่ะ พวกใบไผ่พอมื้อนี้มาก็มากวาดใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ช่วงนี้พายุเข้าเนาะค่ะ คลิปที่ปุ๋ยถ่ายนะคะ แสงก็จะบ่ค่อยมีค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะ อาจจะแนมเบิ่งมืดๆในจักหน่อยเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ ทนเบิ่งไปซะก่อนนะคะ เสื่อลำแพนรอบนี้เนาะจ้ะปุ๋ยสั่งมาได้ผืนละร้อยห้าสิบร้อยหกสิบบาทเนี่ยล่ะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนมันลดราคาพอดีค่ะ แต่ว่าบ่รวมส่งนะคะค่าส่งประมาณร้อยหนึ่งเนาะค่ะ ปุ๋ยสั่งมาสองผืนนะคะทั้งเบิดก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท รวมๆแล้วค่าใช้จ่ายในการเฮ็ดเถียงนาของเฮาค่ะ น่าจะประมาณ สามพันห้าร้อย หรือว่าเกือบจะ สี่พัน แล้วล่ะค่ะ แต่ปุ๋ยว่านะคะ ราคา สี่พัน เนาะค่ะ ได้ห้องขนาดนี้นะคะ แถมมีระเบียงอีกนะคะ ทุกคนปุ๋ยว่าก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ที่เฮาจะลงทุนนะคะ การเฮ็ดหน้าต่างของปุ๋ยค่ะ ทุกคนค่ะบ่มีการวางแผนอิหยังใดๆทั้งนั้นนะคะ มาเบิ่งเอาหน้างานล้วนๆเลยค่ะก็ด้วยความที่ว่าโครงไม้ของเฮาเนาะค่ะ เป็นไม้ยูคานะคะ เพราะฉะนั้นไม้ยูคามันบ่ตรงเนาะค่ะ มันก็จะมีโค้งๆงอๆแบบนี้นะคะ การเฮ็ดหน้าต่างของเฮานั้นจะยากมากๆเลยค่ะ ที่เฮาจะเฮ็ดให้มันต่ำกันเนาะค่ะ ในด้านทั้งสองด้านนะคะ ความกว้างก็จะบ่ซ้ำกันค่ะทุกคน ปุ๋ยก็จับไม้ทาบเอาเลยค่ะ เอาให้มันได้ตามขนาดความกว้างของแต่ละฝั่งนะคะมื้อนี้ปุ๋ยเฮ็ดเองปุ๋ยก็ลุ้นไปนำคือกันค่ะ ว่าเฮ็ดออกมาแล้วมันสิเป็นแนวใดนะคะ เนื่องจากว่ารอบนี้เนาะค่ะพ่อใหญ่กี้เพิ่นมานะคะ จากกรุงเทพเนาะค่ะ ปุ๋ยก็เลยให้เพิ่นพาไปซื้อพวกเศษไม้นะคะ ไปซื้ออยู่ตามร้านขายไม้เก่าเนาะค่ะ ที่เพิ่นสร้างบ้านน็อกดาวน์นะคะ ที่เป็นไม้มือสองค่ะทุกคน ไม้อันที่มันเป็นเศษที่เขาตัดออกแล้วเนาะค่ะ ที่เพิ่นผ่าออกนะคะ ปุ๋ยก็จะเอามาเฮ็ดเป็นโครงหน้าต่างค่ะ แล้วก็จะใส่รวมกันกับไม้ไผ่เนาะค่ะ ใส่ไม้ไผ่แนบเข้าไปนำนะคะ เวลาที่เฮายิงตะปูเนาะค่ะ ยิงตะปูเกี่ยวเข้าไปแล้วมันจะแน่นขึ้น ด้านหนึ่งปุ๋ยก็จะใส่เป็นไม้เนื้อแข็งเนาะค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะใส่เป็นไม้ไผ่แบบนี้นะคะ ก่อนที่จะใส่ตะปูเกี่ยวยิงลงไปเนาะค่ะ ปุ๋ยก็จะใส่สว่านเจาะรูซะก่อนเนาะค่ะ เพื่อป้องกันไม้ไผ่ของเฮาแตกนั่นเองนะคะ ทุกคน กำลังนั่งเฮ็ดเถียงนาน้อยอยู่ดีๆเนาะค่ะ ฝนก็กำลังสิมาแล้วนะคะ เสียงฟ้าฮ้องมาแล้วค่ะ แล้วก็ลมมาแล้วพร้อมนะคะ ทุกคน ปุ๋ยคิดว่าฝนต้องตกหนักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่ปุ๋ยนั่งเฮ็ดหน้าต่างอยู่นั่นค่ะ ปุ๋ยรู้สึกร้อนอบอ้าวมากๆนะคะ มื้อนี้ปุ๋ยก็พยายามเก็บภาพบรรยากาศอยู่เถียงนาน้อยมาฝากทุกคนเนาะค่ะ เป็นจั่งใดกันแน่ค่ะ ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วเซาคิดฮอดบ้านกันแน่บ่ ปุ๋ยขอขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามปุ๋ยมาตั้งแต่ต้นเนาะค่ะ บางคนก็ติดตามมาก่อนที่ปุ๋ยจะมาเฮ็ดเถียงนาหลังนี้นะคะ บางคนก็ติดตามคลิปของปุ๋ยมาตั้งแต่ที่ปุ๋ยขุดหลุมฝังเสาเนาะค่ะ เถียงนาหลังนี้ปุ๋ยสร้างมาได้เดือนกว่าๆแล้วนะคะ ยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วอยู่เนาะค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ ว่าเป็นเถียงนางบประหยัดเนาะค่ะ หรือที่ปุ๋ยมักจะขึ้นโพสต์ไว้นะคะ ว่าเป็นบ้านหลังน้อยๆงบประหยัดนั่นเอง ที่บอกว่าเป็นบ้านหลังน้อยๆงบประหยัดก็ญ้อนว่าเฮางบน้อยเนาะค่ะ แล้วก็อยากจะเฮ็ดให้มันเป็นบ้านหลังหนึ่งที่เอาไว้สามารถพักผ่อนได้เนาะค่ะ นอนเล่นนอนหัวได้นะคะ หรือว่าจะนอนอีหลีก็นอนได้คือกันเนาะค่ะ ตอนแรกๆปุ๋ยก็คิดว่าจะเฮ็ดเป็นเถียงนาน้อยซื่อๆเนาะค่ะ เอาไว้ท่านอนเว็นนะคะ แต่เฮ็ดไปเฮ็ดมาค่ะ ทุกคนมันหลังใหญ่นะคะ มันก็น่าจะกลายเป็นบ้านหลังน้อยๆได้นะคะ แล้วปุ๋ยก็ตั้งใจไว้เนาะค่ะ ว่าจะเฮ็ดให้มันเป็นห้องห้องหนึ่งเอาไว้ถ้าสามารถนอนได้อีหลีนะคะ หลังจากที่ปุ๋ยใส่หน้าต่างแล้วเฮ็ดผนังให้มันแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ เดี๋ยวปุ๋ยก็จะหาที่นงที่นอนมาลงค่ะทุกคนค่ะ ก่อนที่จะนอนเราก็ต้องสร้างความปลอดภัยให้เจ้าของนำเนาะค่ะ เนื่องจากว่าปุ๋ยเองปุ๋ยก็เป็นผู้หญิงนะคะ ทุกคน หลายๆคนก็คงสงสัยเนาะค่ะว่าบ่ย้านบ่อิหยังประมาณนี้นะคะ เพราะว่าทุกมื้อนี้นะคะ คนเฮามันไว้ใจกันบ่ได้เนาะค่ะ ถึงแม้ว่าสิอยู่บ้านใกล้เรือนเคียง ปุ๋ยก็คงจะเฮ็ดไว้เนาะค่ะ บัดลางเทื่อนะคะ คุณสามีเพิ่นอยากจะมานอนนาจั่งซี้เนาะค่ะ เราก็จะมานอนเถียงนาหลังนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณสามีเพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะ ปุ๋ยก็อาจจะบ่ได้มานอนอยู่นี่นะคะ ปุ๋ยอาจจะไปนอนกับคุณยายหรือว่าไปนอนอยู่บ้านเนาะค่ะ แต่ปุ๋ยก็ยังคงเฮ็ดไว้เนาะค่ะ เพื่อที่ว่าบัดลางเทื่อญาติพี่น้องเฮามาจั่งซี้เนาะค่ะ ทุกคนคือจั่งพี่ชายปุ๋ยมาเยี่ยมจั่งซี้เนาะค่ะ บ่มีหม้องนอนนะคะ เราก็ยังสามารถให้เพิ่นมานอนอยู่นี่ได้นะคะ เป็นจั่งใดกันแน่ค่ะ บรรยากาศตอนฝนตกฟินมากๆเลยนะคะ ทุกคน อากาศดีมากๆ หน้าต่างบานแรกของเฮาค่ะ ก็จะใช้เวลาดนแหน่จักหน่อยนะคะ ปุ๋ยรื้อออกอยู่สองรอบค่ะ กว่าจะเฮ็ดได้ พอฝนตกลงมาได้สักพักหนึ่งเริ่มตกหนักขึ้นเนาะค่ะ ลมพัดมาแต่ละเทื่อนะคะ ก็คือแบบว่ามันไงเอาอายฝนเข้ามาค่ะ ทุกคนเป็นละอองฝนน้อยๆเนาะค่ะ เปียกพื้นเบิดเลยนะคะ นี่ขนาดว่าปุ๋ยเฮ็ดหลังคาต่ำนะคะ ทุกคนถ้าเฮ็ดหลังคาสูงกว่านี้เนาะค่ะ เถียงนาน้อยของเฮาคือสิเปียกจนบ่มีหม้องอยู่พู้นล่ะปุ๋ยว่า ในโต๊ะของหน้าต่างเนาะค่ะ ปุ๋ยก็จะใส่เป็นเสื่อลำแพนแบบนี้นะคะ จะใส่เป็นโครงไม้เนาะค่ะ เอามายึดไว้นะคะ เอามาแนบไว้ว่าซั่นซะเนาะจ้า เฮ็ดให้มันเป็นเค้าโครงขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมเนาะค่ะ เริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคน ฝนแฮ่งตกหนักเท่าใดก็แฮ่งแต่มืดขึ้นเท่านั้นค่ะ ตอนที่ปุ๋ยถ่ายคลิปตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆนะคะ ทุกคนค่ะมืดแฮงคักขนาดเนาะค่ะทั้งฝนตกหนักแล้วก็ทั้งลมมากๆเลยนะคะ ปุ๋ยก็เริ่มจะบ่เห็นหุ่งแล้วค่ะบัดทีนี้ก็เลยต้องเปิดไฟฉายเอา ต้องมาอยู่ตอนที่ฝนตกหนักๆแบบนี้ค่ะเราจะได้รู้นะคะว่าบ้านน้อยๆของเรานี่มันมีปัญหาอิหยังแหน่เนาะค่ะน้ำรั่วบ่ฝนสาดบ่นะคะเราจะได้หาวิธีแก้ไขเนาะค่ะกับปัญหาที่เราเจอนะคะ ทุกคนจะได้ตอบโจทย์กับการใช้งานของเราเนาะค่ะอย่างน้อยๆนะคะเราก็เอาความปลอดภัยแล้วก็เอาความที่แบบว่ามันสามารถอยู่ได้จริงนะคะบ่ได้เฮ็ดเพื่อที่จะว่าเอาไว้ถ้าถ่ายคลิปซื่อๆเนาะค่ะก็มีคนแนะนำให้ปุ๋ยเฮ็ดเป็นรีสอร์ทว่าซั้นเนาะค่ะหรือไม่ก็เฮ็ดเป็นแบบว่าโฮมสเตย์อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะต้องบอกเลยนะคะว่ายังบ่ทันถึงขั้นนั้นค่ะก็นั่งคุยกันอยู่กับคุณสามีอยู่คือกันนะคะคุณสามีบอกว่าเฮ็ดออกมาแล้วสวยดูดีเลยนะคะก็คือสามารถแบบว่ามาพักได้เนาะค่ะสำหรับคืนที่แบบว่าราคาแบบบ่แพงจั่งซี้นะค่ะทุกคนคะเน้นเป็นแบบว่าสไตล์บ้านๆเนาะค่ะสไตล์ธรรมชาตินะคะสำหรับคนที่แบบว่าต้องการฟีลพักผ่อนแบบนี้อีหลีเนาะค่ะ เอาไว้ให้ปุ๋ยสร้างได้อีกจักหลังหนึ่งก่อนเด้อจ้าเพราะว่าตอนนี้ภาพในหัวมันผุดขึ้นมาอีกแล้วค่ะหลังหนึ่งนะคะ ในใจของปุ๋ยก็บ่ได้คิดว่าจะเอาไว้เฮ็ดเป็นห้องพักอิหยังขนาดนั้นหรอกนะคะบ่ได้เฮ็ดเป็นทางการเนาะค่ะแต่ถ้าหากว่ามีคนแบบว่าประสงค์ที่อยากจะมาพักอีหลีเนาะค่ะก็อาจจะมาได้เนาะค่ะแต่ว่าก็ต้องดูแลเจ้าของนะคะเพราะว่ามันบ่มีสิ่งอำนวยความสะดวกขนาดนั้นเนาะค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าหน้าต่างบานแรกนี่ค่ะลองผิดลองถูกนะคะจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะค่ะเฮ็ดแล้วสุดท้ายก็ออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็แน่นแข็งแรงดีอยู่ค่ะตอนแรกปุ๋ยว่าปุ๋ยจะเอาบานพับมาติดค่ะคิดไปคิดมานะคะน่าจะใช้เชือกผูกก็ได้อยู่คือกันเนาะค่ะอาจจะใช้เป็นเชือกเส้นใหญ่แหน่จักหน่อยหนึ่งนะคะอันนี้ปุ๋ยก็จะลองใช้เชือกฟางเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะถ้าหากว่ามีเวลาเนาะค่ะปุ๋ยเองปุ๋ยก็อยากจะเฮ็ดให้มันแล้วเรียบร้อยไปเลยนะคะแต่ที่แน่ๆล่ะค่ะฝั่งทางนี้ต้องเสร็จค่ะทุกคนเพราะว่าหลังจากมื้อนี้แล้วเนาะค่ะมื้ออื่นจั่งซี้ปุ๋ยก็สิบ่มีเวลาแล้วนะคะเพราะว่าปุ๋ยจะเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะคุณสามีเพิ่นจะไปถ่ายงานเพิ่มนะคะทุกคนค่ะปุ๋ยก็เลยว่าปุ๋ยจะไปนำเพิ่นค่ะปุ๋ยก็จะมีเวลาเฮ็ดเถียงนาของปุ๋ยแค่มื้อนี้เนาะค่ะแล้วก็หยุดไปอีกสองมื้อนะคะกว่าจะได้กลับมาค่ะ ก็มีคนแนะนำให้ปุ๋ยเฮ็ดเป็นหน้าต่างแบบนี้เนาะค่ะแบบว่ายู้เปิดออกแบบนี้นะคะทุกคนปุ๋ยว่าก็เข้าท่าคือกันเนาะค่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมามืดซะแล้วนะคะปุ๋ยเริ่มงานตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆค่ะเฮ็ดได้หน้าต่างแค่บานเดียวนะคะอันนี้เป็นบานที่สองเนาะค่ะมืดพอดีนะคะทุกคนพอปุ๋ยเฮ็ดเป็นโครงหน้าต่างสี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะค่ะปุ๋ยก็จะแนบเจือลำแพนเข้าไปนะคะยิงตะปูเกี่ยวใส่เข้าไปให้แน่นๆเนาะค่ะเสร็จแล้วก็จะใส่โครงไม้เข้าไปเสริมอีกหม้องกลางนะคะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงเนาะค่ะเวลาที่ลมพัดมาจั่งซี้นะคะเพื่อลำแพนของเราจั่งสิแบบว่าแน่นเนาะค่ะแล้วก็บ่ยุบเข้ามาด้านในจั่งซี้นะค่ะเสร็จแล้วเนาะค่ะเสื่อลำแพนที่ปุ๋ยตัดออกที่เหลือนะคะปุ๋ยก็จะเอามาบุหม้องไม้ไผ่ด้านล่างแบบนี้เนาะค่ะตอนแรกปุ๋ยก็คิดอยู่คือกันนะคะว่าเอ๊ะปุ๋ยจะใส่เป็นไม้ไผ่แนบเข้าไปคือเก่าดีบ่นะคะเพราะว่าจั่งหนึ่งค่ะปุ๋ยบ่มักเวลาที่แบบว่า มอดอะค่ะ เขามาเจาะไม้ไผ่มันจะเฮ็ดให้เกิดเป็นฝุ่นขึ้นมานะคะ ปุ๋ยก็เลยจะลองเบิ่งค่ะ ใส่เป็นตะปูเกี่ยวยิงเข้าไปเลยเนาะค่ะ โดยที่บ่ใส่ไม้ไผ่บุนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นจั่งใดกันแน่คะทุกคนคะ เริ่มแบบว่าดูสะอาดหูสะอาดตาขึ้นแล้วนะคะ เริ่มแบบมีความเป็นตาอยู่ขึ้นแล้วเนาะค่ะ หลังจากนั้นเนาะค่ะ ปุ๋ยก็จะลองมาติดผ้าม่านใส่เบิ่งนะคะ ทุกคนคะ อันนี้เป็นผ้าม่านที่แบบว่าใส่เป็นตีนตุ๊กแกเนาะค่ะ ใส่เป็นกาวติดแบบนี้นะคะ สามารถลอกแล้วก็ติดกาวเข้าไปในไม้แบบนี้ได้เลยเนาะค่ะ ปุ๋ยจะบอกว่ากาวเหนียวมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่ามื้อใดมื้อหนึ่งกาวเขาหลุดเนาะค่ะ หรือว่าเขาเบิดสภาพแล้วนะคะ ปุ๋ยก็จะใส่เป็นอันนี้ค่ะ ตะปูเกี่ยวนะคะ ยิงติดเข้าไปได้อีกค่ะ ทุกคนบ่เป็นหยังเลยนะคะ คิดว่าค่ะ จั่งใดก็คุ้มค่าแน่นอนนะคะ สำหรับผ้าม่านมื้อนี้ที่ปุ๋ยซื้อมาเนาะค่ะ ก็คือแบบว่าผืนละห้าสิบกว่าบาท หกสิบกว่าบาทเองค่ะทุกคน แล้วที่สำคัญคือผ้าม่านพลิ้วมากๆเลยนะคะ เนื้อผ้าดีค่ะ ปุ๋ยสั่งมาทั้งเบิดหกผืนเนาะค่ะ สองผืนจะเป็นความยาวที่เมตรยี่สิบเนาะค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นผืนละหนึ่งเมตรนะคะ พอปุ๋ยใส่หน้าต่างเข้าไปเนาะค่ะ แล้วก็บุเสื่อลำแพนเข้าไปแบบนี้นะคะ ทุกคนแนมเบิ่งเป็นตาอยู่ขึ้นหลายเลยค่ะ บ่มีคำว่าเป็นตาย้านเลยนะคะ มีแต่คำว่าเป็นตาอยู่ค่ะ บัดทีนี้ เนื่องจากว่าปุ๋ยถ่ายตอนกลางคืนค่ะ มันอาจจะบ่ค่อยชัดนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวถ้าปุ๋ยมีเวลากว่านี้ค่ะ ปุ๋ยจะมาถ่ายตอนกลางเว็นให้เบิ่งนะคะ มื้อใดแดดดีๆเนาะค่ะ พอเฮ็ดมาถึงขั้นตอนนี้เนาะค่ะ ปุ๋ยก็เริ่มแนมหาสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพิ่มขึ้นนะคะ นั่นก็คือไฟเนาะค่ะ ซึ่งพลังงานแสงอาทิตย์ที่ปุ๋ยอ่าสั่งมาเนาะค่ะ เป็นโคมไฟอันเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วบัดทีนี้เนาะค่ะ เถียงนาของปุ๋ยมันบ่ค่อยถูกแดดค่ะ ปุ๋ยก็เลยกำลังคิดอยู่เนาะค่ะว่าปุ๋ยอาจจะซื้อเป็นพวกแบตเตอรี่อะค่ะ ที่แบบว่าเป็นแบตสำรองไฟเนาะค่ะ ก้อนใหญ่ๆนะคะ ราคาประมาณแบบหลักพัน สองพัน สามพันนั่นนะค่ะ ที่สามารถเปิดพัดลมได้ เสียบอ่าเตาหม้อหุงข้าวได้จั่งซี้นะค่ะ ทุกคน เอามาเก็บไว้เนาะค่ะ แค่เปิดพัดลมแล้วก็ชาร์จแบตแค่นั้นก็พอแล้วเนาะค่ะ แล้วก็เอาไว้ถ้าเปิดปลั๊กไฟฟ้าจั่งซี้นะค่ะ ทุกคนมันก็สิแบบว่าสว่างไสวขึ้นกว่านี้นะคะ ตอนนี้ปุ๋ยก็ไต้หม้อแบตเอาซะก่อนเนาะค่ะ ตอนนี้คือยังมีอีกหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ที่จะต้องเฮ็ดเนาะค่ะ ยังเฮ็ดบ่แล้วง่ายๆนะคะ ผนังฝั่งทางสระน้ำปุ๋ยก็ยังต้องเฮ็ดค่ะทุกคน เพราะว่าฝั่งทางนั้นก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ่อน้ำต้องเฮ็ดผนังให้มิดชิดเรียบร้อยเนาะค่ะ ต้องเฮ็ดประตูนะคะทุกคน ปุ๋ยก็จะติดผ้าม่านใส่ในกระจกหม้องนี้นำเนาะค่ะ เคยมีคนถามปุ๋ยนะคะ ว่าเป็นพลาสติกซื่อๆมันสิบ่ขาดบ่ มันเป็นพลาสติกแข็งนะคะ จั่งใดก็บ่ขาดแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ ขนาดเอามีดกรีดมันยังบ่อยากขาดอยู่ เอาล่ะค่ะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ เฮาก็ติดผ้าม่านได้แค่นี้แหละนะคะ จั่งใดจั่งมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำนะคะ สวัสดีค่ะ